สวัสดีครับผมช่างดุ๊กนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดูทรง
กลาง
รองทรงกลางไว้ขอบนะครับ
ไว้ขอบ
ไว้ขอบไว้บนนะครับ ผมจะขึ้นเป็นฟันรองเบอร์1นะครับ โยกฟันลงเป็น 1.5 นะครับ ขึ้นไปประมาณ1หวีนะครับ ผมลูกค้าค่อนข้างจะ ตัดยากนิดหนึ่งนะครับ มันก็จะดูเป็นเหมือน คล้ายๆกลานะครับ ผมแบบนี้นะครับ ตัดออกมา จะสังเกตนะครับผมจะโยกฟันไปมาประมาณนะครับในการ ตัด ตัวนี้ใช้ฟันรองเป็นเบอร์1นะครับ ขออนุญาตเร่งความเร็วนะครับเพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับ ตัดตามคลิปไปเลยนะครับ ถ้าชอบวิดีโอนะครับก็ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับให้เป็นกำลังใจให้ช่างนะครับแล้วก็ฝาก ทุกคนด้วยนะครับ กดลิงก์นะครับ ซื้อสินค้าให้ช่างด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ5 บาท 10 บาทก็ลองกดเข้าไปอุดหนุนดูนะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์นะครับ มีตั้งแต่ไม้จิ้มฟันยันเรือรบนะครับมีทุกอย่างนะครับลองกดเข้าไปแล้วก็ไป search หาดูนะครับว่าอยาก ซื้ออะไรนะครับมีหมดครับทุกอย่างเลยครับ ก็ฝากด้วยนะครับ5 บาท 10 บาท เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่างทำคลิปต่อไปนะครับ ตัวด้านหลังก็จะขึ้นอยู่ประมาณกลางหูนะครับ รองทรงกลาง สวยไม่สวยก็ขึ้นอยู่ที่สภาพผมลูกค้าด้วยนะครับ ต่อไปผมจะกันขอบนะครับ ตัดง่ายๆสไตล์ช่างดุ๊กนะครับ ร้านเราจะ เน้นเป็นความสะอาดนะครับแล้วก็ทรงผมนะครับ แฟชั่นร่วมสมัยนะครับ จะไม่ค่อยเน้นการตัดเร็วเท่าไหร่นะครับ จะเน้นความสะอาดกับ ทรงสไตล์แฟชั่นร่วมสมัยนะครับ แต่ถ้าอยากตัดเร็วก็ แนะนำที่อื่นนะครับ แต่ถ้าชอบความสะอาดนะครับ กับสไตล์ทรงผมที่ ไม่เหมือนคนอื่นก็ มาหาเราได้นะครับ ทุกวันนี้ครับรับหมดครับ ขอแค่นั่งรอได้นะครับ เพราะช่างมีคนเดียวนะครับ ในร้านเรา จะตัดแบบไม่เหมือนใครนะครับ สไตล์การตัด จะสังเกตดูนะครับ เราจะมาซอยผมด้านบนนะครับ ลูกค้าเน้นไว้หนาๆนะครับ ด้านบน สไตล์พวกเด็กช่างจะ เน้นข้างบนไว้หนาๆยาวๆนะครับ แต่ถ้าใครชอบสไตล์แบบนี้ก็มาหาเราได้นะครับ แต่ต้องนั่งรอเอานะครับ เพราะแต่ละวันก็คิวก็ อาจจะเยอะหน่อยนะครับ เพราะช่างคนเดียวตัดช้า <laughs> นี่ครับเสร็จแล้วครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ กดซื้อสินค้าด้วยนะครับ สวัสดีครับ